สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกแปด จ้า ฝันดีฝันเด็ดฝันดังบ่น้อผู้ใดฝันดี อย่าลืมเด้อค่ะนำมาแบ่งปันในช่องน้ำแน่จ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขเลขลับๆสนามบินจ้ะเพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ งวดวังหันก็หลุดพี่น้องค่ะ หลุดฮอดเลขวิ่งอโลดจ้ะโอ้หลุดคักอีหลีเด้อค่ะงวดวังหัน แต่บ่เป็นหยังจ้ะสู่ต่อ สูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเด้อค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบรรณากะยังย้ำเหมือนเดิม เป็นแค่แนวทางเด้อ เอฟ ซี จ้า ฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้า ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน นี่แหละค่ะ คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะทักทายมาได้เลยจ้ะบ่ว่าจะเป็นเลขความฝันเนาะค่ะเลขบอกบุญ หรือว่าสูตรหวยคำนวณแม่นๆแม่นๆทักทายมาได้เลยจ้า หลายเสียหลายอาจารย์ก็ยังตามอยู่เด้อค่ะเนาะค่ะสำหรับออนเมืองยศ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายค่ะ เพิ่นบ่สบายจ้ะ กะรอให้เพิ่นอาการดีขึ้นก่อนเด้อค่ะแต่ว่าสาบนากะทักเพิ่นไปอยู่เรื่อยๆ ถ้าว่าจังใดกันได้ตัวเลขแล้วสาบนาสีเฝ้าหยิบยก มาเว้ามาฝากมาตอนแน่นอน จ้ะ กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆไว้เนาะค่ะ เพราะว่า อ่าถือปิดกันหนักพี่น้องค่ะ เอฟ ซี บ่เห็นหลายผู้หลายคนบ่เห็นเนาะค่ะทางช่องลงแต่ว่าสาบนาลงคู่มือเด้อพี่น้อง ลงทุกวันแต่ว่าถือปิดกันกะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ เพราะว่า ถือปิดกันละพี่น้อง จ้ะเอ้าบ่บอกหลายใหญ่ไปเดียวก่อนอื่นสิไปเบิ่งเลขงวดใหม่ให้เบิ่งเลขงวดเมื่อกี้ก่อนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาบางหันค่ะแม่นผู้พลาดเนาะค่ะก็สิได้เบิ่งเปรียบเทียบกันไปจ้ะ อันนี้เป็นสถิติงวดวังหันพี่น้องค่ะนี่ งวดวันที่หนึ่งเอองวดวันที่สิบหกมิถุนาหลุดพี่น้องหลุดฮอดเลขวิ่งจ้ะให้ล่างเก้าไปออกเก้าสองบน ไปจังสันให้หนึ่งเก้าออกเก้าสองแต่ว่าล่างเป็นบนจังสิไหมค่ะ หลุดคักอีหลีค่ะงวดปกติแล้วเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดปานนี้เด้อค่ะ ค่ะ เอาบ่เป็นหยังสู่ต่อจ้ะไปตามต่อค่ะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดเนาะค่ะทางอ่าเลขลับๆสนามบินนี่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้สะดวกเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่ค่ะเพิ่นว่าฝากขอโทษในเด้อเนาะค่ะ มันหลุดขอโทษหลายงวดนี้ว่าซั่น สู้ไหมให้สาบนาเว้าเอาบ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวเว้าเอา แต่ว่าหวยซองเพิ่นรอเด้อค่ะหวยซองเลขลับก็ได้มานำเพิ่นนี่ล่ะเลขลับสนามบินเพิ่นว่ารอเด้อหวยซองเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวผมส่งให้ว่าซั่น หวยซองเดี๋ยวผมส่งให้เด้อครับรอก่อนจ้ะอันนี้เอาเลขสูตรเพิ่นไปก่อนเป็นเลขลับๆสนามบินจ้ะนี่ ตามที่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนา จ้ะหนึ่งกรกฎาคมหกแปด เด่นบนวิ่งไปที่เจ็ดกับสามจ้า จับคู่ให้มีสามเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้าโอ้สามหางหนึ่งเด้อพี่น้อง สามตัวสี่สามเจ็ดสี่สามเก้าและเก้าสี่เจ็ดจ้า เลขล่างเนาะค่ะ ล่างนี่เพิ่นได้วิ่งหกกับเจ็ดโอ้แสดงว่าเด่นบนล่างนี่ เจ็ดชนสนั่นหวั่นไหวแท้จ้ะ ข้างล่างหกเก้าศูนย์เจ็ดหกเจ็ดและก็ศูนย์หนึ่ง โอ้พี่น้องบักศูนย์หนึ่งนี่สาวนานำมาสองงวดติดแล้วเด้ค่ะ หรือว่าสิลอยมาออกงวดนี้เนาะเนาะค่ะบักศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ เอาพี่น้องคะเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะค่ะ ฟังให้จบพร้อมเด้อ เอฟ ซี ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้ะเดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็นำมาเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้า จ้ะสาบานาเขียนใส่กระดาษให้ชัดๆเนาะพี่น้องสิได้เบิ่งชัดเจนจ้ะ เลขลับๆสนามบินในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกแปดเด้อ เอฟ ซี จ้า บนนี่เพิ่นฟันไปที่เจ็ดกับสามจ้า สามตัวเออสองตัวพี่น้องไปสองตัวก่อนจ้ะสามเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้า สำหรับสามตัวสี่สามเจ็ดสี่สามเก้าและเก้าสี่เจ็ดจ้า ชุดบนนี่เพิ่นขีดให้เน้นทั้งสามหางเลยเด้อค่ะคือสามเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้าเพิ่นขีดเส้นใต้ให้แดงๆนี่คือเน้นทั้งสามหางค่ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ วิ่งล่างฟันไปที่หกกับเจ็ดสังเกตว่าเจ็ดชนกันบนล่างค่ะ เพิ่นให้จับคู่ให้คือเก้าหกเก้า ศูนย์เจ็ด หกเจ็ดและศูนย์หนึ่งแต่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้คือเน้นๆเนาะค่ะมีหกเก้ากับศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดนี่รู้สึกว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ดังปวดโพบักโมบักเขียบพี่น้อง หลายเพลงมาบ่มีจ้ะจักดังมาจากไส เอาพิจารณาเบิ่งอันนี้กะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะกะพิจารณาเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม งวดเก่าหลุดพี่น้องหลุดฮอดเลขแล่นจ้ะปกติแล้วเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดปานนี้เด้ค่ะ กะพิจารณาจอบซ้อมเด้อค่ะเลขลับๆสนามบินหวยซองกะรอเด้อจ้ะเลขหวยซองเลขลับๆก็ได้มานำเพิ่นนี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นไปสอบถามเนาะค่ะผู้ที่เพิ่นเฮ็ดสูตรแล้วเดี๋ยวหยิบยกมาก็สิส่งมาให้เดี๋ยวสาบานาก็หยิบยกมาคือเก่าค่ะเอาให้มาเป็นแนวทางว่าสิซนกับเลขเพิ่นบ่ ค่ะ เลขงามอยู่เด้พี่น้องสามเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้านี่เลขบุญ สามเจ็ดเจ็ดสามนี่เพิ่นยานเลขวิ่งกอดคอกันเพิ่นจับคู่ใส่กันแต่สังเกตแล้วเจ็ด เนาะค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเด่นเจ็ด แสดงว่าเจ็ดมาแรงงวดนี่ จ้ะเอาสิให้แคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะสำหรับเลขลับๆสนามบินในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดจ้ะมักก็คอยจัดไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้จักใบสองใบก็ได้พี่น้องหรือไว้ทาหมุดขีดินแก่นจักห้าบาทสิบบาทเนาะค่ะพอได้รุ่นสำหรับชมรมคนรักตัวเลขนี่โอ้พี่น้องคะกันบ่ได้ซื้องวดนึงนี่กินข้าวบ่แซ่บปานสาวบ้านนานั่นล่ะค่ะ เอามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจ้า ทุกคลิปทุกวิดีโอย้ำย้ำค่ะแนวทางเด้อพี่น้องบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดสุดหวยคำนวณความฝันที่หยิบยกมา กะมาเป็นแค่แนวทางจ้ะเอาคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสัง